กิน
ลิซ่าจะกินใช่ไหมลิซ่าชอบไหม ลิซ่าชอบค่ะ ดูค่ะ เจอสนามเด็กเล่นทิ้งจักรยานเลยนะคะ <laughs> เนื้อเด้งๆค่ะ เห็นไหม ลิซ่าช่วยแม่ทำอาหารหนูโรยให้ทั่วๆเลยนี่ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมนี่ ทุกให้ทั่วๆเลย
อ่า
ลิซ่า
กินได้ได้
กินไม่ได้ อ่ะบ๊ายบายอีกครั้งหนึ่งบ๊ายบาย
บายบาย
ลิซ่าหอมแก้มแม่ หอมแก้มแม่ส่งท้ายคลิป สวัสดีค่ะมาพบกับช่องอีสานฮอลแลนด์ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมูจะพาทุกคนมาทำลูกชิ้นเด้งนะคะเป็นลูกชิ้นหมูผสมเนื้อนะคะแบบนี้นะคะซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยแพ็คนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะหนึ่ง หนึ่งกิโลพอดีนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกสูตรทำลูกชิ้นเด้งกันนะคะพอดีพรุ่งนี้หยุดงานนะคะแล้วอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวจะไม่อร่อยเลยถ้าไม่มีลูกชิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้มูก็มีเวลาพอที่จะทำลูกชิ้นนะคะค่ะเนื้อก็เพิ่งเอาออกมาละลายเมื่อตอนเช้านะคะก็ยังมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่บ้างนะคะยังละลายไม่หมดแต่ถ้าใครไม่ได้แบบเอาไปแช่ในช่องฟิตแล้วเอามาละลายแบบหรือว่าพอเหลือเกล็ดน้ำแข็งก็แนะนำให้ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ ค่ะใส่แป้งข้าวโพดนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะ หรือว่าจะใช้เป็นแป้งมันก็ได้นะคะวันนี้มูไม่มีแป้งมันเนาะก็ใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ รสดีนะคะผงปรุงรสนั่นเองค่ะก็สองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อหมูหนึ่งกิโลนะคะ ต่อเนื้อหนึ่งกิโล ค่ะผงกระเทียมก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ พริกไทยป่นนะคะ กะเอาเลยนะคะพริกไทย น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชา ผงฟูนะคะสองช้อนชานะคะ หยอดน้ำเย็นจัดลงไปเล็กน้อยนะคะ หรือว่าใครจะเอาส่วนผสมทั้งหมดไปผสมกับน้ำก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปั่นเลยค่ะ ปั่นไปจนกว่าว่าจะมีเนื้อที่เนียนละเอียดนะคะ ค่ะตอนนี้เนื้อลูกชิ้นของเราก็เริ่มจะเนียนแล้วนะคะ เดี๋ยวโมขอพักเครื่องอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ดูก่อนค่ะว่า มันจะ กำลังจะได้แล้วค่ะ ลิซ่ามาดูแม่ปั่นลูกชิ้นแล้วลูก แล้วดูไหม เอาเก้าอี้มายืนดูแม่ปั่นลูกชิ้นสิลิซ่ากินลูกชิ้นไหมพรุ่งนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันนะลูกเนาะ <laughs> ดูแม่จะปั่นลูกชิ้นนะ ค่ะลิซ่ามาเป็นกำลังใจให้แม่ในการปั่นลูกชิ้นนะคะตอนนี้โอเคลิซ่าดู ทุกอย่างต้องลงล็อก เอา อ๋อทุกอย่างต้องลงล็อก ลูกชิ้น กินลูกชิ้นนะ ถ้ากินลูกชิ้นไหม เห็นลิซ่าเหรอลูกลิซ่ากับใคร กับแม่ จ้ะ ค่ะตอนนี้เนื้อลูกชิ้นของเราก็เนียนดีแล้วนะ พี่ลูกัสไม่เข้าครัวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องลิซ่ามาเข้าครัวกับแม่แทนเนาะ เพราะลิซ่าก็ติดแม่อยู่เหมือนเดิมเนาะยังเล็กอยู่ เอ้า หนูมาดูซิลูกมาดูเนื้อลูกชิ้นสิ เดี๋ยวเราจะเอาเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อลูกชิ้นของเราเนี่ย เอาไปแช่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะเอามาปั้นแล้วก็เอามาต้มนะหนูกินไหม
กิน
กินลิซ่าจะกินได้ไหมลูก
ไม่ใช่
<laughs> ทำไมชอบ
น่าชอบกินหรอก
ลิซ่าจะกินใช่ไหมลิซ่าชอบไหม ลิซ่าชอบค่ะ เดี๋ยวแม่จะหาภาชนะมาใส่ก่อน เพราะว่า เราจะไม่ใส่ ในเครื่องปั่นอีกแล้วเดี๋ยวจะล้างเครื่องปั่น สำหรับการทำลูกชิ้นก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะแต่ว่า ข้อเสียมันมีอยู่อย่างหนึ่งค่ะลิซ่าเปิดน้ำ ข้อเสียมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อ่าขี้เกียจล้างเครื่องปั่นนะ เป็นอะไรที่ยากมากในการล้างเครื่องปั่นนะคะ เห็นไหมเห็นเนื้อลูกชิ้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขยับมานี่สิมันโอเคเห็นไหมนี่ นี่ค่ะเห็นไหมเนื้อเนียนอู้ลิซ่านี่นี่นี่ลิซ่าไม่ไม่จับ มันมันมันยังไม่สุกนะลูกนะกินไม่ได้นะ
กิน
ยังกินไม่ได้เดี๋ยวให้มันสุกก่อน อ้าวโอ้ย <laughs> คือสิเป็นตาแซ่บแทลูกชิ้นมื้อนี้
กิน
ค้นจามใส่กับพองกันได้ไหมเนี่ย
มัน กิน
จ้าเดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะ โอเค อากาศร้อนตับแตกเลยค่ะช่วงนี้ เป็นเดือนกันยายนที่ร้อนมากๆเลยค่ะ ปกติกันยายนเนี่ยมันจะต้องแบบเริ่มหนาวแล้วนะ ว้าว อันนี้คือแบบ ลิซ่า เห็นลิซ่าไหม
เห็นแล้ว
เห็นลิซ่าไหม
เห็นแล้วจ้ะ
เห็นลิซ่าอ่ะพี่ลูกัสไปไหนลูก
ไปจะเดินไหม
ลูกัสอยู่ไปบ้านเพื่อนลูกัสอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ทำลูกัสเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยช่วยแม่ทำกับข้าวเลยเนาะตอนเด็กๆอ่ะชอบมาช่วยทำอยู่นะ เดี๋ยวนี้อ่ะเวลาจะถ่ายคลิปทำกับข้าวกับลูกัสลูกัสก็ไม่อยู่ให้ถ่ายนะ ถ้าไปเรียกมาถ่ายก็เหมือนขัดขัดความสุขลูกแม่ก็เข้าใจว่าลูกเป็นวัยที่กำลังเล่นเนาะ อีกอย่างเป็นเด็กผู้ชายด้วยค่ะมันไม่เหมือนเด็กผู้หญิง กิกกะบูลิซ่า <laughs> กิกกะบูลิซ่าลิซ่าช่วยแม่ทำ
เล่น
ไม่ลิซ่าไม่เล่นน้ำนะลูกลิซ่าจะไปเล่นก๊อกน้ำนะคะ เน่เน่ไม่ทำลูกไม่ทำลิซ่าต้องล้างมือนะ สกปรกนะนี่หมูดิบนะ
เล่น
ได้แล้วค่ะเดี๋ยว จะเอา เข้าช่องฟิตนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาปั้นลูกชิ้นกันค่ะ ว้าวเนื้อเหนียวดีมาก
กะ
ทับสวยๆ
มาเป่า
เป่าเป่ายังไงลูกมันเย็นมันไม่ได้ร้อน ขอบคุณค่ะสวยๆจ้ะ
กะ อืม
กินได้ไหม ลิซ่าล้างมือแล้วนะคะ
อะไร
<laughs> อร่อยเหรอลูก อร่อยแบบนี้
นี่เป็ด
หรือแบบนี้
นี่เป็ด
ไม่เผ็ด อืม
Groot.
เตรียมตัวไปรับพี่ลูกัสแล้วนะคะ รองเท้าคู่ไหนเจ็บลูก
นี่เจ็บ
รองเท้าคู่นี้ใส่แล้วเจ็บใช่ไหม อืมรองเท้าคู่นี้ใส่แล้วเจ็บ เดี๋ยวเราใส่รองเท้าแตะเดี๋ยวใส่รองเท้าแตะไปเพราะว่าอากาศร้อน
นี่เจ็บ
อืมอันนี้ไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่เจ็บ
กระโดดได้ด้วยไม่เจ็บ วันนี้หนูขี่จักรยานไปรับพี่นะลูกนะที่บ้านเพื่อนเนาะ เอา ทางนี้ลูก ฟุตบาทอยู่นี่ลิซ่าทางนี้ ไปรับพี่ลูกัสเรายังไม่ได้ไปสนามเด็กเล่นนะ ไปรับลูกัส ข้ามมาทางนี้ลิซ่า มาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวไปหาพี่ลูกัสก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเล่นที่นี่นะลิซ่าเห็นสนามเด็กเล่นนะคะ เดี๋ยวไปเอาพี่ลูไปหาพี่ลูกัสก่อนลูกนะ ถิ่มจักรยานเลย
Cepat. Masih
ม้า ลิซ่าขี่ม้า
Ma.
พูดสิ ลิซ่าขี่ม้า
Lima.
ขี่ม้า
Tenang.
ลิซ่านั่งม้า ลิซ่านั่งบนม้า ดูค่ะ เจอสนามเด็กเล่นทิ้งจักรยานเลยนะคะ เอาจักรยานไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าบ้านเพื่อนลูกัสอยู่ แค่ตรงนี้เองเดินไปตามลูกัส แล้วก็ กลับมาเล่นที่นี่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เราจะกลับไปต้มลูกชิ้นแล้ว
มาสวย
อะไรนะลิซ่า
มาสวย
ดอกไม้สวย ดอกไม้สีขาวสวย แต่แดดแรงมากเลยนะคะ ร้อนมากๆ เป็นเดือนกันยายนที่ร้อนมากๆเลย
มามานี่หมา
ฮ้อนเจ๋ เฮ้ย
เนื้อหมา
<laughs> อย่า หมา หมา หมาเดินเล่น หมาออกมาเดินเล่น ค่ะลิซ่าไม่ยอมทิ้งจักรยานไว้ตรงนี้นะคะ เฮ้ยเข้ามา ลิซ่าห่วงจักรยานอยู่นะคะ แม่บอกว่าเอาจักรยานไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าบ้านเพื่อนอยู่แค่ตรงนี้เองนะ เดี๋ยวเรา ว่าจะเดินกลับมาเล่น แต่ลิซ่า ห่วงของตัวเองค่ะ <laughs> ห่วงของตัวเองไม่ยอมทิ้งไว้ ไม่ยอมวางไว้ตรงนี้เลยคุดโซ เอาคือกลับด้านหนึ่งสั่น ยันรถกลับด้านทางนี้ลูก เอามันมันจับดีกว่ากันวะสะ มันดีกว่าเดิมเหรอ เอา แบบไหนเอาที่ถนัดเลย แบบไหนก็ได้หมด เอาเอาขาขึ้นสิ เอาขาขึ้นสิลูก
น้ำ
เออ
น้ำน้ำน้ำ
นกอยู่ในเป็ดอยู่ในน้ำ
สองสามสี่ห้าเก้า
โอ้นับนับด้วย
เออสองสามไป
อ๋อ มีเยอะเลยเนาะ ไปไปหาลูกัสไปลูก นี่บ้านหลังนี้ ลูกัสมาแล้ว ลิซ่าพอมีคู่แข่งก็เริ่มเร็วขึ้นนะ พอขี่คนเดียวก็ช้าๆ <laughs> แต่พอมีคู่แข่ง เอา เร็วขึ้นนะลิซ่านะ เธอที่ชอบแข่งขันจริงๆเลย ลิซ่ากลัวเหรอ ลิซ่ากลัวตกเหรอลูก ฟิน ฮอยฟิน ฟินอีกแล้วฟินก็บ้านอยู่แถวนี้นะคะ <laughs> เอา สูเป็นบ้าติสู
นี่ไม่เจ็บ ไอ ไอ ไอ
ลิซ่าพอได้แล้วลิซ่าคานุกลิซ่าพอแล้วหยุด พอ ลิซ่าหยุด พอแล้ว <laughs>
จ้า จ้า จ้า
ค่ะ ตอนนี้ก็แช่ได้ประมาณ ประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะ ไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่า ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าอย่างต่ำต้องสามสิบนาทีขึ้นไปนะคะ นี่ก็ ก็มานวดต่อนะคะ นวดมือประมาณ ห้านาทีนะคะ นวดต่อไปประมาณห้านาทีก่อนที่เราจะเอาลงไปต้มนะคะ นวดไปอย่างนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่มูชอบที่สุดในการทำลูกชิ้นนะคะ นั่นก็คือการปั้นลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เอามาต้มนะคะ มูเป็นคนที่ชอบ ปั้นลูกชิ้นมากๆ คือทำแล้วมันเพลินดีนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ช้อนนะคะสำหรับช้อนลูกชิ้นใส่ลงไปในหม้อนะคะ น้ำนะคะก็เป็นน้ำร้อนที่แบบไม่เดือดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปต้มในน้ำเดือดเดี๋ยวลูกชิ้นจะแตกนะคะ ก็เป็นน้ำร้อนแต่ว่าไม่เดือดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ นี่ค่ะ ปั้นก็บีบอย่างนี้นะคะ สองมือ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้นะคะ บีบลูกชิ้นนะคะ ระหว่างสองนิ้วนี้นะคะ บีบบีบ นะคะ กลมบ้างไม่กลมบ้างไม่เป็นไรนะคะ เราทำกินเองนะคะ นี่ได้แบบนี้ก็หยอดลงไปนะคะ ชอบที่สุดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะ ไม่ชอบที่สุดคือขั้นตอนการการล้างเครื่องปั่น อันนี้เป็นลูกชิ้นของรอบที่สองนะคะ นี่รอบแรกก็แช่ในน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปน็อกในน้ำเย็นเหมือนกันนะคะ แบ่งทำสองสองรอบค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ลูกชิ้นเด้งนะคะ อาจจะไม่กลมไม่สวยงามนะคะ แต่ว่ารับรองความอร่อยนะคะ ยิ่งถ้าได้รสดีแบบบ้านเรานะคะ เป็นรสรสดียี่ห้อยี่ห้อรสดีนะ คือมันจะนัวกว่านี้ เพราะว่ามูมูใช้เป็นผงปรุงรสไก่ของของที่นี่นะคะ เป็นของยี่ห้อแม็กกี้ แต่มันก็ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีกลิ่นที่หอมมากนะคะ ถ้าเกิดว่าได้เป็นรสดีนะ จะนัวกว่านี้อีก จะอร่อยกว่านี้ค่ะ ดูค่ะ ความเด้งก็ใช้ได้นะคะ ใครจะใช้เป็นเนื้อไก่เนื้อปลาก็ได้นะคะ วันนี้ใช้เป็นเนื้อผสมหมูกับเนื้อนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะผ่าข้างในให้ดูนะคะ ก็ ประมาณนี้ เนื้อเด้งๆค่ะ เดี๋ยวจะโยนให้ดูนะคะ เห็นไหม ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าผ่านนะคะทำกินเองเนาะทำกินเองเราก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ส่งท้ายคลิปด้วยการโรยชีสของลิซ่านะคะวันนี้เราอบผักชิโคลี่นะคะกับแฮมนะเป็นอาหารเย็นเดี๋ยวให้น้องลิซ่าช่วยโรยชีสอ่ะลิซ่าโรยชีสสิ โรยชีสโรยชีสโรยให้ทั่วเลยลูก โรยโรยโรยลิซ่าช่วยโรยนะลิซ่าหัดทำกับข้าวนะลิซ่าหัดช่วยแม่ทำกับข้าวนะคะ
มีเจ้า
อืม ลิซ่าช่วยแม่ทำอาหารหนูโรยให้ทั่วๆเลยนี่ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมนี่ ทุกให้ทั่วๆเลย ทำอาหารให้ป๊าป๊า กับพี่ลูกัสกับน้องลิซ่า
爸爸，ที่เกาที่ปาก
ไม่ไม่ไม่ใส่ในนั้นใส่ในนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่จะทำให้ดู นี่เห็นไหมนี่ โรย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  โอเค เออใช้ข้างขวาเนาะ เออโอเค โรยโรยโรยอ่ะเอาเลย ช่วยโรยชีส ช่วยทำกับข้าว ได้เวียกเหรอเนี้ยน้อยๆเนาะ ค่อยๆฝึกไปนะคะมูก็จะพาน้องลิซ่าเข้าครัวด้วยบ่อยๆนะคะ <laughs> เอานี่นี่นี่โรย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 ดี
โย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 
โรยโรยโรยพอยัง
Weg. Wel weg.
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเราทำอย่างนี้จับจับเออจับแล้วก็นี่นี่ทำอย่างนี้เลย โรย โอเค <laughs> ง่ายดีนะลิซ่าเนาะเทเลยแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วทั่วเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วทั่ว เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วทั่ว นี่ค่ะฝีมือการโรยชีสของน้องลิซ่าไหนไหนไหนพอแล้วลูกพอแล้ว อ่ะพอแล้วอ่ะลองชิมชีสชีสดูสิชิมดูสิชิมการ์ดดูชิมดูอร่อยไหมลองชิมดู ชิมดูเอาใส่ปาก
No.
หนูไม่ชอบ
Spicy.
มันไม่เผ็ดจ้ะมันเค็ม พอแล้วพอแล้วไม่ใส่หม้อนะจอบจะสิเอาไปใส่หม้อเอา พอแล้วพอแล้วเอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บายบาย
นี่ bye bye หันดูดิ bye bye ค่ะ ลิซ่า bye bye ก่อนลูก
อ่า
ลิซ่า
กินได้
กินไม่ได้ มันกินได้แต่หนูไม่ชอบหนูเลยบอกกินไม่ได้ใช่ไหม อ่ะ bye bye อีกครั้งหนึ่ง bye bye
บายบาย
อ่ะพูดตามแม่ฝากกดไลค์
กระไร
กดแชร์
ตุกี้
กด subscribe
สุขใจ
ด้วยนะคะ
ถึง
ขอบคุณค่ะ
ใจ
ขอบคุณค่ะก่อนเอา
ตัก
โอเคทำมือขอบคุณค่าก่อนเอาขอบคุณค่าก่อนลูกลิซ่า ขอบคุณค่ะ
ได้ได้
เอาเอาเอา
ได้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 
ช่วยหรืออะไรนี้สุดท้ายแม่ก็ต้องได้ดูดฝุ่น
อ่าอ่า
เอาขอบคุณค่าก่อนหนูบอกขอบคุณค่ะ เอาขอบคุณค่ายังไง
สบายสิ
เออขอบคุณค่ายังไงลูกขอบคุณค่ะ
มา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาได้
เอาหอมแก้มแม่หอมแก้มแม่ เอาจุ๊บแม่จุ๊บแม่ ลิซ่าหอมแก้มแม่ หอมแก้มแม่ส่งท้ายคลิปเพราะว่ามีคนบอกว่า ไม่ค่อยเห็นแม่ลูกกอดหอมกันเลยนะจริงๆหอมกันทุกวันนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายบาย